นี่บ้านตรุยคลาปากกาคลาบ้านตามานุ่งยศตัวสลอ ตัดกิ่ง อันนี้ เอาไปเลือกทำไม
ต้นขี้เหล็กน่ะ
มันตรุยอะไร
เมียนแต่คณะเมียน
แล้วมันคลาหอยสั้นเริ่มต้นเรา ขึ้นยังไม่ได้ ถอดมุดไอ้ไก่ไปเอง
เออ
ตัดให้มันงอกใหม่
โอ้ย ขึ้นก็สูงเลยต้นขี้เหล็ก แล้วก็นำไป เดี๋ยวมันก็แตกใหม่ใบใหม่สวยงามอีกเนาะ
แต่มันชอบมุด
มุดเลยค่ะ
มันมุด
ชอบไปเลย เออใช่เนาะ ขี้เหล็กเดี๋ยวก็ขึ้นมาแตกใหม่ได้เอายอดไปแกงใส่ แคบหมูใส่หมูสามชั้นก็อร่อยนะเนี่ยโอ้โหสุดยอดจริงๆ โอ้โหดูสิขึ้นสูงเลย เดี๋ยวมันก็ขึ้นใหม่แตกใหม่ดูสิ
จ้ะทราบเอาเลือก
ตัดออกให้หมดเลย มันจะได้แตกใหม่ ต้นขี้เหล็ก นำไปทำเมนูแกงอร่อยนะ ทำได้หลากหลาย แกงใส่พริกไทยหอมๆใส่หมูสามชั้นใส่ไก่ก็อร่อย
ตรุยแม่น
เออมีเนี่ยตรุยเดี๋ยวค่อยมาเก็บทีหลัง เออ เดี๋ยวค่อยเก็บ
มันกล้องนะ
เต้ไม่มีมดแดงหรอกกระเมียนเต้
ข้ามไปที่ใหม่ก่อน
โอ้โห
โอ้สูงเลย
ฮะ
สูงแล้ว
เออสูงสูงมากเลยดูสิ สูงจริงสูงจัง
บไปเดิมโอ้ ตอนเราแบบหนู เลิกเนี่ยได้ตะกี้
แม่น
จ้ะ
โอ้ <coughs> ไม่บรรลาจะกับบรรลา
เดี๋ยวก็ตรูโนดะจะเนออันเดิมนะมันเสือเป็นลาผงไตรเลย
ยอดจริงๆเลยยายถิ่น นี่
ต้นทำไมเนาะ
ฮะ
กาบานเราเรื่องมาทำไมตัวนี้
โอ้ ให้หล่นเมื่อกี้นะ เออถ้ามันแตกใหม่นะ
จ้ะ
โอ้ขึ้นสูงเลยนั่นดูสิ นี่ เดี๋ยวมันก็แตกใหม่หน้าพอดีประมาณ 4-5 วันก็แตกใหม่เลยนะแม่นะ
จ้ะ
ที่ใบเลยนะนี่
อุปการุยอ่ะวิจ้า
เออ มันร่วงหมดเลยดอกมันอ่ะ ดอกมันเป็นแกงอร่อยเนาะ
แดง ได้ด้วย
อืม อมถ้ามุดได้แต่อมที่จริง อืม นั่น
ដាច់ណា
ฮะ
ដាច់ធ្លាក់
ค่ะโค่นให้หมดเลยฟันให้มันไม่ให้มันเหลือเลยเนาะ <coughs>
ខ្លាចបាក់ដូចគ្នា
ไม่หักหรอกมันไม้นี่มันไม่เปราะเดี๋ยวยืดหยุ่นนะเวลาเวียงบ้าเวียเหมือนเวียค่อยๆเวียสวัสดนะมันเหนียวเนาะ ที่มันเซบะปรวเลยโอ้ย มันไม่ได้หักทีเดียวอ่ะ มันเหนียวมันเหมือนยาง นี่ ฟันให้หมดไปเลย เออ อืม นั่นเหลือหรือ
ไม่ทงนี่กัดเอาเนาะ
กัดให้หมดเลยก็มาบันอะไรต่อกัดอะไรเออต้องหาย ตูดถ้วยตูดเตเวียขึ้นมันประโยชน์เอ็ม เดี๋ยวค่อยมาเก็บทีหลังตอนนี้
คนคือกัดเธอออกตัวไหน
ผมตัดไปทอดตูดแตรนี่ตัดคอยตูดแตร
ไม่ไหวหรอก ตัดได้รุย
ตัดตอนนั้นตัดขนาดขนาด <coughs> ดูสิยอดมัน นี่ก็ดอกของมันนะดูสิดอกสวยๆสด งดงามเลยนะดูสิ ดอกขี้เหล็กนะ สูงมากเลยก็ขึ้นไปนะ
อันนี้อันใหญ่
เออโค่นเลยตัดเลย นั่นแหละ ไม่ต้องไว้หรอกเนาะ ทำกันเลย เออ
โอ้โรบันเจือนเซินเกี้ยงเฮ้ย หาที่เหยียบ
แม่ <coughs> ดูดอกมันสิ งามงามงามจริงงามจังเนาะ ดูสิดอกขี้เหล็ก สวยจริงๆ สีเหลืองอร่ามทีเดียว สีเหลืองสวยจริงๆ สีเหลืองอร่ามแท้เลยดอก ขี้เหล็ก สวยจริงๆ เหลืองอร่ามแท้ๆเลย นำไปแกงกินรสชาติอร่อยกลมกล่อมทีเดียว <laughs> ใส่ปลาทูใส่ หมูสามชั้นก็รสชาติดีใส่ไก่ก็อร่อยเหมือนกันทีเดียว
หมูสามชั้นอร่อย
ดูสิ
ก็ไม่เอาเลือกทำไมสิเนี่ย
<laughs> ยังรอแม่น
จ้ะ
ละอ๋อเรือทำไมตะเวียต้อง
โน่บ้านกาบเลือกเฮ้ย ก็ต้องมีเนี่ยกาบยังตามเปรยตามเด็ก
เออเนาะตามไปบกรรมมันยั่งขึ้นเลยแหละ
จ้ะ อีกกิ่ง
อีกกิ่งหนึ่งนู่นน่ะ มีกิ่งนี้ด้วยทางนี้น่ะ ที่อยู่ข้างหลังนี้ด้วยนี่
แล้วทุกคน
<laughs> เก่งแท้เลยดูสิ นั่น โอ้ เรียบร้อย
เรียบร้อย เหลืออีกหนึ่งกิ่ง
นี่เหลือกิ่งนี้
ข้างหลังเนี่ย ตัดยังไงได้
ได้ตัดตรงนั้นเลยตรงข้างมือน่ะ
เจ้หนู
เออ นั่นแหละ
มันถนัดได้ช่วยไง
แม่นเออ ต้องฟันมือซ้ายมั่งเนาะ
<laughs> ไม่ถนัดมือซ้ายเลย
แม่น
จ้ะ ได้โอ้ยนะ
บางคนเขาไม่ถนัดมือซ้ายจริงๆเลยเนาะ
จ้ะ
<coughs> ไม่เห็นนะถ้ายื่นแบบนี้แล้วก็ยื่นฝั่งนี้แล้วก็เยื้องมาไม่ได้บอก
<laughs> เส้นจับมือมั้ย
ลองดูเนาะ
กุยกุยกัดเตอะ
เดี๋ยวก็ขาดแหละ
ไปเรื่อยๆ ราชอุตมนขัดสูตร
<coughs> เดี๋ยวก็ขาดแหละไม่เหลือหรอก นั่น
ไม่ถนัดมือซ้ายเลย
มีดก็คมคมเนาะ
<laughs> ฟันตั้ง20
<laughs>
รอบแล้วไม่
นี่นะ
ขาดเลย
เรียบร้อยเห็นไหมล่ะ
เสร็จแล้ว
นี่เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วไม่เหลือเลย
เสร็จแล้วเนาะ
มันก็ลงมาได้
ขนาดระเบิดออกฟังเนาะ
ไอ้ตัวเราเอาทำร่มมันไม่มีลูกเลยขนุนน่ะ ได้ไหม เรียบร้อยลงมาแล้วล่ะ
หน้ามีดนะ กูนุ้ยอม ตกมีดแล้ว
ช่างมัน
โอ้นี่ สี่บายเด้อ
โอเคนะ
สี่บายอม
เขาให้กินเหรอ
น้องมือให้กินเลยค่ะเรารู้ปะเถย
เดี๋ยวเป็นเก็บนี้ก่อน
ยังไม่หิวเลยยายเพน
เออ
นี่เลยปากนะ
เดี๋ยว
ละมุ่งเลือละอาอมตัวแน่
นี่มั้ง
นั่นมันนึกสิจ้อง
เออแม่น
ย่องหาเรื่อง
หน่อย
นี่ปากกาเวีย
ต่อไปก็เก็บ
เก็บยอดกับดอกมันเอาไปแกงค่ะ นี่ดอกมันใส่ด้วย
จะได้อร่อยเนาะ
เหล็กโรยา หายาก อย่าเลือกนะเมี่ยนกี่กาบนะอย่าเลือก
เออแม่น ผู้ชมเพิ่งโดนโหดโว้ยปุ๊บไม่เชื่อมัน นี่กัดหวาน เอออยากใส่ชื่อใดเออสอนนะ <coughs> กัดไปเลย นั่นแหละ <coughs> เก็บดอกมัน เก็บยอดทั้งดอกทั้งยอด นำไปแกงเนาะ
ค่ะ นำไปแกง ดอก
แต่ก็ต้องต้มก่อนอ่ะ
ดอกมันค่ะ
โอ้ดอกมันงามจัง
สวย
อืม <coughs>
ดอกขี้เหล็ก ย่อมชอบตะแบะอีอมเมอ ตะบันปากกา
แม่นะ
อีกระโตมจีนะ
จรอดนะ
แล้วตามอยู่ดอกแต่นี่มันเตาอยู่ไร
แม่น
ไม่บานสลาวคือยายกินอะตะโรไป
อันน่า แยกโมคันเลย
อาขนมกลับมาเฮ้ยจ้ะ
อันนี้ นู่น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 อะไรนี่ตรงนี้ นี่ได้
นี่เนาะ
เออ
ปากกาที่อม
นี่นู่นนี่กระกรอยผมมียงกูจะลงกัดกัด เออ
อืม
ผมจะกลับแรกตัวปรึก ผมกลับกองกองนั่นก็ชิ้นชิ้นน่ะ
กินหยัดเปล่า
นี่แน่ปากกานี่
หมดแล้ว
มาเคย บ้านเด็กเนี่ยมันนะ <coughs> เทียบผู้ชมเสร็จเรียบร้อย
หมดแล้วค่ะ
<coughs> เป็นจำกัดปากกาโชว์ด้วยน้องถ่ายรูปนิ่งภาพนิ่งนะ ถ่ายภาพนิ่งนะ ทำไว้ทำปกมันนะ โอ้สวยจริงๆขี้เหล็กเนาะ
สวยจริงๆดอกมันก็กินได้ค่ะ
สวยงามอารามแท้จริงๆดอกก็นำไป ต้มก่อนเนาะ
จ้า
ดูสิโชว์สิสวยๆงามๆ โอ้ยดูสิงามแท้ งามจริงๆเลยสุดยอดเนาะ
ลาเลย
หนาเราครั้งนะ
วิรีบบโลกปุ่มเนื้อบาน
เมื่อสั้นโชว์นิดหนึ่ง โอเคสวยจนท่านผู้ชมจ๋า ขี้เหล็กเมนูอร่อย แกงจะรสชาติอร่อยธรรมชาติแท้ๆเลยอีสานบ้านเรา
เด้งจะไปตราผสมติดนะ
อุจจาระเรามันพ่อจะปะเนาะ
สงดตัวกระบิดอมบ่บ้านติดน่ะมากระดับคือแต่เจีย
เรียบร้อย รับประกาศโอยจอ
แต่ซะเบอ